เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน ครูดาวเรืองเปิดหน้าสู้อีน้ำทองเมียน้อยเจ้าของวลีหนูอยากเอาผัวพี่ผัวพี่เอามัน ตามข่าวคราวของคุณครูกูเหนื่อยอ่อนไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนหมอนอยู่ไหน เอามาพิงกับโซฟาใกล้บันได ดูทีวีแดกผัดไทยไปพร้อมกันครูดาวเรืองทรงเครื่องมากกูอยากกราบสู้เมียน้อยสันดานหยาบรักแปรผันอีน้ำทองมาฉกผัวแม่งบอกคันผัวฝรั่งคนลือลั่นอาจไม่มี เอาไงวะหรือข่าวลวงครูดวงตกข่าวล่าสุดข่าวโกหกไปผูกผีอะไรนะไอ้น้ำพุไอ้สามี แอบแต่งงานสะดุดีอีน้ำทองชาวบ้านด่าจะบ้าตายแสนขายหน้าครูดาวเรืองปาดน้ำตาแผลกัดหนองมันแต่งงานกันได้ไงชาวบ้านมองคนสะใจคือน้ำทองย่องกินฟรีส่วนหัวหน้าของน้ำพุดุลูกน้องทำรงวินัยให้อยู่ห้องห้ามหลบหนีครูดาวเรืองหรือครูหนิงใจไม่ดีเพราะผัวแก่ดูดาดีลาพักงานช่องพี่พุทธอมรินทร์สามสิบสี่รายงานข่าวจะตามบี้คอยประสานแต่งได้ไงผิดหรือถูกทิ้งอาจารย์สองวันก่อนยังพูดหวานทิ้งไม่ลงไอ้น้ำพุและน้ำทองทำงามไส้ไม่แคร์เสียงประชาไทยกราบพระสงฆ์พระคุณเจ้าเอาสายสิญจน์เวียนเป็นวงมัดข้อมือฟังแล้วปลงวันวิวาแต่ไม่รู้ว่ากำซัดหรือเวรส่งเจ้าพระคุณดูงงงมัดเสื้อผ้าได้สายสิญจน์พันรอบตัวพันกายาเหมือนมัมมี่พันแขนขาพันทั้งตัว อีน้ำทองร้องเสียงหลงพระคุณเจ้างานแต่งงานของสองเราโคตรชาติชั่วลักลอบกันดันตู้เตียงจนตามัวมาแต่งงานหวังได้ผัวเป็นทางการยายตู้เจ้าเอาสายสิญจน์พันแบบนี้เราสองคนไม่ใช่ผีโปรดสงสารพระคุณเจ้าตื่นตกใจดูลนลานอาตมารับประทาน ซี พี เอ็ม อะไรนะ ที เอ็น เอ็น เป็นไปได้กินได้ไงอันตรายด่านตรวจเข้มระเบิดตูมตายหมดวัดเหมือนปลาเค็มตู้เจ้าขาท่านเติมเต็มแล้วหรือยังไม่ใช่โยม ซี พี เอ็ม ลดน้ำมูกเลยหลงลืมเอาเชือกผูกพันรอบร่างเดี๋ยวรอแป๊บนะคุณโยมอย่าครวญครางดับเมนก่อนเกือบจะย่างโยมสองตัวโฮ้ยลุงดาวเอาถ่านลงไม่ต้องใส่สองคนนี้ยังไม่ตายทั้งเมียผัวอาตมาแค่เซนแรงไม่ค่อยชัวร์โยมเดินมาไม่เห็นหัวทั้งสองคนคิดว่าผีไม่มีญาติขาดคนรักมาให้เผาสร้างกำหนักสยองขนรังแกใครหรือเปล่าโยมถึงอับจนชะตาขาดหน้าหม่นหม่นปนราคี นั่งรถราหมาตัดหน้าอาจตกน้ำ นั่งเรือยนต์เหี้ยว่ายตามอาจเจอผี อีน้ำทองมองน้ำพุหรือสามี โกหกพระเราคนดีสีโลกัน สำนักข่าวทั่วประเทศบอกเผ็ดร้อน เมียหลวงแกร่งใจร้อนร้อนมือถาบถัน จะเอาผิดถึงที่สุดได้รู้กัน ประเทศไทยข้าราชการนอกใจเมีย มันเกี่ยวพันกับกฎหมายข้อบังคับ หากปล่อยไปใครยอมรับมีแต่เสีย หากน้ำพุไม่มียศแล้วทิ้งเมีย คงไม่ยากคงไม่เพลียระเหี่ยใจ กลอนตอนนี้ตอนที่สองนะพี่น้อง กลอนตอนแรกแต่งไว้ว่องรู้ใช่ไหม ส่วนตอนนี้เป็นภาคต่อเกิดอะไร โอ้ทหารอากาศไทยช่างไฟแรง ไม่แผ่วเลยเขยสองเมียเฮียสถิต คำสัญญามาสู่ขิดหลังแถลง จะมาหาคุณครูหนิงจะไม่แกง จะรักเดียวหมดระแวงแบ่งสามี ไม่ทันไรแค่สองวันที่เป็นข่าว แต่งงานเลยหรือว่าเมาหรือโดนจี้ หรือดวงตกต้องพบพระทำพิธี แต่งในวัดเออแปลกดีเหมือนหนีคน มีแต่ผีในป่าช้าลอยมาร่วม สัปเหร่อนั่งเหงื่อท่วมนั่งลูบขน หมาก็หอนตอนผูกแขนสารวน อีน้ำทองสัปปะดนคนอะไร แทนที่มึงจะมุดหนีไปเมืองนอก ให้เรื่องซาผัวหัวงอกมันรอได้ นี่อะไรราดน้ำมันไฟกระจาย อีน้ำทองมีงมันร้ายรอเอาคืน สายเมียหลวงทวงบัลลังก์นั่งนิ่งเฉย ยายรักเรามันเกินเลยมันเหม็นหืน แต่ครูหนิงไม่ได้ผิดต้องหยัดยืน ให้สังคมได้แตกตื่นสู้เพื่อใคร เพื่อจะได้ไปสอนเด็กนักเรียนหญิง เป็นบทเรียนจากเรื่องจริงหมดสงสัย หากวันหนึ่งเด็กเดียงสาเติบโตไป โดนคนหลอกน้ำตาไหลทำไงดี รู้จักสิทธิภรรยาตามกฎหมาย มีสมบัติแบ่งกันได้อย่าวิ่งหนี เขามีเท้าเขามีมือเราก็มี ไม่อย่างนั้นสังคมนี้คงวุ่นวาย แค่ชี้นิ้วกูจะเอาผัวมึงนะ กูชอบเขาแม้บวชพระกูจับย้าย ส่วนตัวมึงจะร้องไห้หรืออับอาย กูไม่สนเรื่องหัวใจไม่ยอมกัน นั่นล่ะครับท่านผู้ชมพี่ยุทธกล่าว อีน้ำทองแม่งสามหาวคอยเย้ยหยัน หากอยากได้ก็ต้องได้ในสองวัน เมืองโคราช แผ่นดินสั่นไม่มั่นคง หากว่ามีอีน้ำทองสักสองล้าน แย่งผัวเมียกันทุกบ้านรักหรือหลง เจ้าคุณพระเป็นเมียรองยอดอนง ว่ายังไงช่วยโพสต์ลงผ่านไอจี ทำยังไงจะสมานสารสมัครท่านเจ้าคุณอย่างเงียบนักอย่าวิ่งหนีท่านต้องมีเคล็ดคู่ครัวมัดสามีแบ่งยังไงยายดูดีมีราคาให้พี่ยุทธถามท่านก้อยเจ้าคุณพระว่าท่านมีข้อธรรมะอันเลอค่าสอนอะไรยายกราบเท้าพัสดาหรือเลียนแบบเทพบนฟ้านภาลัยจะได้สอนเรื่องความรักที่ปักอกเหล่าเมียน้อยสกปรกเลวใช่ไหมหรือเมียน้อยช่วยแบ่งเบาและเร้าใจ เจ้าคุณพระกลับมาไทยได้รู้กัน จบตอน ครูดาวเรืองเปิดหน้าสู้อีน้ำทองเมียน้อยเจ้าของวลีหนูอยากเอาผัวพี่ผัวพี่เอามัน พิษเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซี